อันต่อไปก็จะเป็นหัวกระดาษทรายนะคะ เป็นหัวเจียกระดาษทราย จริงๆแล้วอันนี้อยู่ในเลเวล3ซึ่งในเลเวล2เนี่ยจะไม่มีให้เรียน แต่ว่าให้รู้ไว้ว่างานที่มันออกมาพรีเมียมงานเนี้ยบกว่ากันเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราต้องหาวิธี อันนี้ปรับ volume ให้ต่ำสุดนะคะ อยู่ที่เลเวล1ในเครื่องเราก็เตรียมไว้นะคะ แล้วกระดาษทรายก่อนจะโดนลงมือลูกค้าทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ลากเบาๆตรงหนังอย่างนี้นะคะ มันจะช่วยเก็บหนังน้องแนนเอาไปทางนู้น เห็นไหมคะไอ้หนังที่มันเปิดตรงเนี้ย นิดเดียวพวกเราจะสังเกตครูจะนอนสังเกตแล้วครูจะนอนหน้าไปกับเล็บอย่างนี้ใช่ไหมคะครูจะนอนอย่างนี้นะไม่ได้จิกอย่างนี้นะคะถ้าก็จิกอย่างนี้ลงหน้าเล็บทำให้เล็บเสียหน้าเล็บนะคะครูจะนอนไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันให้ขอบที่มันเป็นขอบกระดาษทรายเนี่ยให้เข้าไปลงร่องตรงนี้ สังเกตวิธีการนอนตรงนี้ครูจะระนาบไปกับเล็บนะคะ แค่ต้องการเอาหัวของกระดาษทรายตรงขอบหัวมานี่ค่ะแค่ไปจิกบริเวณขอบ แล้วที่ตรงนั้นก็อย่าไปยุ่งกับมัน มันเลือดหยุดไปแล้วก็อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอย่าไปกวนน้ำไม่ขุ่นนะคะก็ปล่อยมันอย่างนั้น เพราะว่าลูกค้าทุกคนก็เขาก็เข้าใจนั่นแหละว่ามันไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า เราต้องหาวิธีทุกวิธีที่จะทำให้ปัญหาเกิดน้อยที่สุดหรือไม่มีเลย แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นต้องแก้ไขด้วยวิธีที่มันชาญฉลาดไม่ใช่แบบ ลนลานแบบสั่นงึกงักลูกค้าจะมองเราออกว่า เรามือใหม่จริงๆแล้วเจอลูกค้าน่ารักดีเขาก็เข้าใจแต่ลูกค้าที่จ้องจะหาเรื่องหรือบอกว่าคอยเอาเปรียบมันก็มีเยอะพวกเราต้องระวังนะคะขั้นตอนทุกขั้นตอนครูถึงได้บอกว่าทำด้วยความมั่นใจ การฝึกฝนบ่อยๆทำให้เกิดทักษะและก็เข้าใจ หน้างานของเรามากยิ่งขึ้น นะคะทีนี้เราก็จะเห็นว่าหน้าเล็บพร้อมแล้วที่จะให้เราทำงานทีนี้ก็มาปัดฝุ่นออกนิดนึงนะคะ โอเคปัดฝุ่นออกหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้กระดาษมัสลินนะคะกระดาษตัวนี้ไม่ใช่สำลีนะคะอันนี้คือกระดาษมัสลินแต่อันนี้คือสำลี สำลีเราจะไม่ใช้เราจะใช้อันนี้เพราะว่ามันไม่มีขนเห็นไหมคะแล้วมันควรจะแยกกันอยู่นะพอไปใส่ด้วยกันขนก็ตามมานะมันควรจะแยกกันอยู่นะอันนี้ก็คืออย่าให้ปนกันเห็นไหมคะถ้าเราไปใส่ด้วยกันขนมันมาเห็นไหมพอขนมาปุ๊บมันก็จะเอาขนไปใส่ในเล็บลูกค้าดังนั้นจะต้องแยกกันอยู่อันนี้จริงแล้วเห็นไหมคะนี่ขนเต็มเลยเห็นไหมก็คือนะคะต้องเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเยื่อฟูๆแต่มันไม่มีขนแต่เอาไปอยู่ในสำลีไอ้เยื่อฟูของมันก็จะไปดึงขนสำลีมาใส่มาด้วยกัน2แผ่นอย่างนี้เลยก็ได้นะคะเพื่อความประหยัดเวลาของเรานะคะทีนี้เรามาใช้อย่างนี้ พับเห็นไหมคะมันจะมีขอบจิกเล็บลงไปอย่างนี้ พยายามอย่าเอามือเราไปแตะที่หน้าเล็บลูกค้านะคะหลีกเลี่ยงการแตะเลย ทีนี้พวกเราดูนะคะว่าเมื่อกี้ครูใช้ตรงนี้ครูกลับมาฝั่งนี้ ทีนี้ เห็นไหมคะว่าครูจะเอาเข้าไปในซอกอย่างนี้ซอกอย่างนี้
Let's see both of them.
กดนิดๆนะคะ
I think that's one of them.
ทีนี้อีกฝั่งนี้มันครบ5นิ้วมันก็จะมันพอละมาอีกฝั่งนี้
Well, it's kind of
นะคะ2แผ่นเพราะอะไรมันจะได้อมแอลกอฮอล์ได้เพียงพอนะคะแล้วก็มันควรจะเป็นลักษณะนี้ให้เพื่อนๆจำไว้ไม่ต้องกดเข้ากดออกเพราะว่าทำให้เราเสียเวลาอันนี้ถึงเวลาทิ้งไปแล้วนะคะทีนี้พอมาถึงตรงนี้เมื่อเราเตรียมของพร้อมแล้วอันนี้นะคะเครื่องของเราเปิดทิ้งไว้เลยค่ะเปิดเครื่องเปิดไฟทิ้งไว้ดังนั้นอุปกรณ์ขั้นตอนต่อไปก็คือ base coat แล้วนะคะทีนี้เอาข้างที่มันอยู่ใกล้ที่สุดนั่นแหละนะคะ ทีนี้เวลาทา base coat ครูจะไม่ให้มันชิดขอบเล็บนะคะให้มันเว้นไว้นิดนึงเหมือนประมาณเส้นผมรอบได้เลยอันนี้สำคัญ ไม่หนาจนเกินไป และก็ไม่บางจนเกินไปสังเกตดูว่าถ้าเกิดเรากำจัดความมันจากหน้าเล็บได้อย่างดี เราจะเห็นว่ามันเนียบเสมอกันสังเกตทาไปทาไปขนเห็นไหมคะครูผมบอกว่าไอ้กระดาษมัสลีนเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยขนมันมาต้องหยิบออกนะคะ เพราะว่าบางคนเหมือนเกิดอาการเฮ้ยเวลาเราทาถมๆไปมันไม่ได้จบแค่นั้นแล้วมันจะไปเห็นชัดเจนตรงชั้นที่เราใส่สี แล้วปลายเล็บเนี่ยสั้นๆอย่างเงี้ยโอกาสที่สีจะหดขึ้นไปเนี่ยเยอะมากเลยดังนั้น base coat นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะปาดค่อมลงไปที่หน้าเล็บใช้เล็บของเราจิกให้มันห่อเข้าไปใต้เล็บอย่างนี้ ทาล้นลงมาที่ปลายเล็บเลยค่ะแต่ว่าขอบข้างบนเว้นข้างๆเว้นนะคะแล้วสีต้องมั่นใจว่าไม่มีเราจะสังเกตได้ไม่มีคลื่นเหมือนถ้าเกิดมันยังมันติดอยู่สีมันจะเป็นคลื่นๆนะคะหลังที่นี้พอปลายเล็บจิกอย่างเงี้ยให้มันห่อเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราห่อปลายไม่ได้ สีมันจะหด ทีนี้เวลาเราทาไปทาไปเนี่ยโดยเฉพาะลูกค้าสีผิวเนี่ยเราจะสังเกตเห็นหนังเห็นอะไรได้ยากกว่าคนที่ผิวขาวพวกเราสังเกตเห็นไหมคะอันนี้ติ่งหนึ่ง อย่าลืมนะคะมาเอาออกให้เขาด้วยทีหลังมันมีโผล่ขึ้นมาอันนึงเห็นไหมคะว่าเอาออกดีแล้วนะมันยังโผล่ขึ้นมาให้เห็นได้ ดังนั้นเก็บงานทีหลังสังเกตไปด้วยเวลาเราทำไม่ใช่จะทาสีอย่างเดียวโอเคได้ just put here. ทีนี้สีเจลเนี่ยจำไว้ว่าจะต้องบาง หากสีนั้นเป็นสีที่บาง อาจจะต้องทาถึง3ครั้ง3รอบ3โค้ดแต่ว่าทุกโค้ดจะต้องบางแล้วครูจะปิดปลายเล็บอย่างนี้ทุกครั้งมันก็จะเลอะเล็บออกมาดังนั้นใช้เล็บของเราเนี่ยช้อนจิกเข้าไป เหมือนจิกเข้าไปให้มันไปห่ออยู่ใต้เล็บแทน เห็นไหมคะมันก็ผลักมันเข้าไปสังเกตครูจะเว้นขอบ base coat ครูก็จะทาเดียวกันครูจะไม่ชิดเลยทีเดียวเห็นไหมคะมันจะเว้นอยู่นิดนึง มันก็จะเป็นเหมือนสีมันบางไอ้ที่มันเป็นจุดๆอยู่ข้างบนอย่าได้ worry ต้องมั่นใจว่าสีคุณเกลี่ยได้เพียงพอได้ดีพอนะคะอันนี้ก็เช่นกันครูจะดันหยุดอย่างนี้นะคะสังเกตพู่กันนะ ดันขึ้นไปอย่างนี้ เว้นไว้หน่อยนึงลากมันลงมา ละเวลาลากเนี่ยให้พู่กันมันบาน อันนี้เหมือนกัน อย่าให้มันบานให้มันเป็นพุ่ม มันจะได้เอา ย้ายเอาสีที่พู่กันเนี่ยลงมาขอบเล็บเห็นไหมคะครูจะค่อยๆเคลื่อนไปเส้นตรงเป๊ะเลย อันนี้เหมือนกัน ดันสีเข้าไปข้างในให้มันห่อไว้ เช่นกันค่ะอันนี้ครูจะวางตรงนี้สังเกตนะคะวางเกือบชนขอบบน เลื่อนขึ้นไปด้วยปลายพู่กันให้เป็นพุ่มมนๆอย่างนี้แล้วลากลงมาที่ปลาย อย่างนี้พอมาถึงขอบ พู่กันครูไม่ได้บานแบะเหมือนตรงกลางแล้วนะคราวนี้ เห็นไหมคะมันยังจะเป็นพุ่มเพราะว่าพู่กันจะค่อยๆย้ายเอาสีลงมา ให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้ส่วนปลายครูก็จะเขี่ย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  เขี่ยคือแกล้งมันให้สีมันเลอะที่ปลายเล็บแล้วครูก็จะห่ออันนี้กลับคืนเข้าไป ห่อสีให้มันม้วนกลับคืนไป โอเค ครูจะรีบแล้วนะ ดูให้ทันนะคะ หยดแมะข้างบนเลื่อนขึ้นไปลากลงไปนะคะ บอกว่าอุ้ยเทคนิคเหมือนทายาก ยากไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้ยากเลยเห็นไหมคะ เสร็จแล้ว จุ่มอีกที วางเกือบชนข้างบน ดันขึ้นไปให้เกือบสุด ลากลงมาที่ปลาย โค้งซ้าย สังเกตดูปลายพู่กันของคุณนะคะ พอมาถึงขอบซ้ายขอบขวาครูไม่ได้กดให้มันแบะนะ ถ้าแบะเนี่ยแปลว่าสีมันจะกระจายมากจนเกินไป คือสีมันบางเกินนะคะ ดูนะ แต่ทีนี้ทางข้างบนเนี่ยทำไมครูถึงได้กดแบะให้มันกระจายอย่างนี้ สีบางทีมันจะกระดอนกระแด่นเห็นไหมคะ เพราะว่าเรามาเขี่ยทีหลังได้ แต่ข้างเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะไปเขี่ยได้หลายทีได้ เหตุผลคือมันช้า ส่วนประการที่สองก็คือ อาจจะทำให้มันล้นขอบลงไปได้ง่าย ส่วนข้างบนเห็นไหมเมื่อกี้ที่มันกระดอนกระแด่น ครูก็เขี่ยเขี่ยทีหลังได้ไม่มีปัญหา แล้วก็อย่าไปยุ่งกับตรงข้าง เพราะตรงข้างมันเป็นมุมเล็กๆ ถ้าเราไปเขี่ยอย่างเมื่อกี้ มันทำให้เสียเวลา แล้วครูก็จะแปรงแปรงแปรงอย่างนี้เห็นไหมคะ แล้วไปปลายมันก็ทำแกล้งมันไปให้สีมันโดยเฉพาะคนที่ปลายเล็บสั้นๆที่มันชนเนื้ออย่างเงี้ย ถ้าหากเราไม่ให้ห่อมันจะหด สีมันจะหด โอเค ทีนี้มาดูโค้ดที่สอง โค้ดที่สองเนี่ยครูจะให้สังเกตที่ครูเว้นขอบบนไว้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูจะไม่เว้นแล้วนะ ลงไปลักษณะเดิม แต่ใสขึ้นให้มันไป เกินขอบเดิม ดึงมันลงมา ไอ้ที่เว้นเมื่อกี้เนี่ยแทบจะไม่มีเว้นเลย ทำไมครูถึงไม่ทำตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง มันทำให้นานเสียเวลา เราจึงมาเก็บงานที่มันเนี้ยบจริงๆในชั้นที่สอง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ปิดปลายอย่างนี้ทุกครั้ง ทีนี้ถ้าเห็นมันออกมาอย่างนี้นะคะ ใช้เล็บของเรากรีดมันออกไปซะ อย่าให้มันไปแห้งในเครื่อง ถ้าหากมันไปแห้งในเครื่องทำให้เสียเวลาเยอะแยะมากเลยที่ต้องเอาออก พยายามให้มันกระจายกระจายให้มันดูบางที่สุด หลังจากนั้นเห็นไหมคะ มันไม่เนี้ยบ แต่ครูสามารถเก็บได้ด้วยตะไบ ถ้ามันบางอย่างเงี้ย มันจะเก็บง่ายด้วยตะไบ แต่ถ้ามันหนา มันเอาออกยาก โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มาเลยถึง top coat นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า top coat เห็นไหมคะชั้นสีชั้นที่2ครูจะทำให้มันเกินตอนนี้มันจะเนี้ยบเห็นไหมคะมันจะมีสูงมันจะสูงขึ้นกว่า base coat และก็สีชั้นแรก top coat ทา exactly เหมือนกับ สี coat ที่2นะคะ ทาเหมือนกันเลย โอเค swap
Yes. Okay, I will put it in the machine now. Thank you.
ทีนี้ top coat เนี่ย สังเกตว่าบางคนมือใหม่ๆ ถ้าทาบางจนเกินไปนะคะ มันก็จะไม่ seal มันเหมือนเป็นหยดหยดเหมือนหยดน้ำหยดน้ำคือมันเป็นเหมือนน้ำมันน้ำมันเกาะอยู่คือ base coat มันคงจะไม่มีน้ำมันเกาะแล้วหรอกเพราะว่าเราทาสีไปตั้ง2 coat แล้วก็บวกกับชั้น base coat 1ชั้นแล้วใช่ไหมคะ3รอบแล้วเรียบร้อย มือเราเองก็ไม่ได้ไปแตะแต่ถ้าเกิดมือเราไปแตะต้องระวังนะคะแต่ถ้าสมมติเราทาสี2 coat แล้วยังไม่ได้ทา top coat แต่ลูกค้าไปจับนู่นนี่นั่น มีฝุ่นมาหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ลูกค้าจะต้องไปล้างมือนะคะ พวกเราต้องทาสีอีก coat หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะทา top coat ถ้าไม่งั้นไม่อยู่ไม่ติดนะ แล้วลูกค้าก็จะกลับโวยวายภายในอีกไม่เกิน3วัน มั่นใจเลยว่าเป็นเช่นนั้น ทีนี้ถ้า base coat หนาไม่พอ มันก็จะเป็นหยดหยดเป็น เราจะเห็นได้ว่ามันมีจุดๆอะค่ะ เหมือนเขาเรียกตาปลาตาน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ในหน้าเล็บ อันนั้นก็ไม่ตอบโจทย์ เราต้องสังเกตนะคะ ไม่แน่ใจหมุนดูตามแสง หมุนดูว่ามันติดทั่วทุกอันแล้วอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ถ้ายังไม่ได้อ่ะอีกทีนึง หรือถ้าไม่แน่ใจกลับมาเช็คใหม่อีกทีก็ได้ แต่ถ้าเราทำดีแล้วไม่มีปัญหาค่ะ ลงไปเลยค่ะ โอเค ทีนี้พอเรามาดูนะคะ พวกเราว่างานครูเนี้ยบไหม ทุกคนก็จะบอกว่ามันก็เนียบแล้ว มันจะเอาอะไรอีกนี่ใช่ไหมคะ แต่ครูเห็นว่าพวกเราสังเกตดูนะว่าตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ครูว่าครูทำสีเลอะขึ้นไป ครูพยายามใช้นิ้วเกลี่ย สีที่มันแข็งๆขึ้นไป มันกระจายเป็นบางๆลงมา แต่ว่ามันไม่ตรงขอบเล็บ ครูจะใช้ขอบตะไบบางๆเนี่ย เฉือน แต่ต้องเบามือนะคะ เพราะตรงเนี้ยมันโดนหนังถลอกมาหลายรอบแล้ว แล้วก็หนังหนาๆมันไม่อยู่แล้ว แล้วตรงนี้ก็เซนซิทีฟขนาดนี้ จะต้องลงเบาเท่านั้น เบาจริงๆเหมือนแผ่วลากไป ไปแต่งเส้นขอบใหม่ให้เขา ต้องเบาจริงๆนะคะ อันนี้ครูขอย้ำเลยว่าต้องเบา เพราะไม่งั้นน่ะ จะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ เห็นไหมคะ ไอ้ตรงนี้ที่มันเกินไปที่บนหนัง มันเริ่มแยกออกจากกัน ตรงเนี้ยพอมันไปโดนหนังอย่างเงี้ย หนังเนี่ยมันมีความชื้น มันก็จะทำให้สีนี่หลุดออกได้ แต่ถ้าสมมุติว่าสีมันยังเป็นแผงค่อมไปที่หนัง ถ้าเราไม่เอาออก มันจะพากันลิฟต์จากข้างล่าง แล้วลูกค้าก็จะไปแกะไปเกาในบางครั้ง ทำให้สีหลุดออก ตรงนี้เราเห็นใช่ไหมคะ ไอ้ที่มันเลอะมันหายไปแล้ว มันเป็นขอบที่สวยงาม ทีนี้มาดูที่ปลายเล็บ บางครั้งเราใช้แค่มือแกะออกได้ มันจะเกิดขึ้นในคนที่ลูกค้าที่เล็บสั้นมากๆนะคะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย อย่า worry อย่าไปอะไรมากมายนะคะ ใช้น้ำมันทาแล้วมันก็จะหลุดออกได้ง่าย แต่ต้องมั่นใจว่ามันแตกแยกออกจาก คือไม่ใช่เป็นแผง แล้วทำให้เป็นเสี้ยน บางทีมันเป็นเสี้ยน ไอ้ขุยเล็บที่เราออกไม่หมด ต้องมั่นใจว่าที่เห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เสี้ยนที่เรา เป็นหนังที่เราออกไม่หมด มั่นใจว่าไม่มี อย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ เนาะว่ามันไม่ได้เป็นขยุบขยิบเป็นเสี้ยนๆทำให้เกิดการระคายเคือง แต่ถ้ามันมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ปุ๊บ เพราะว่าสีมันมาโดนที่ปลายนิ้วของลูกค้า อย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้จริงๆแล้วมันก็จะออกได้ง่ายๆ
You can take your
เวลาโดนน้ำมันมันก็จะออก หรือถ้าไม่แน่ใจ
Yeah, thank you. Tea?
เอาให้มันจบเลยแล้วกัน เขี่ยมันออก ไปซะ
Another glass of water would be amazing.
เห็นไหมคะ เขี่ยออกไปแล้ว
Thank you so much.
ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าชื่นชมกับงานเรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอันนี้ก็เช่นกัน อย่าลืมเช็คงานของเราทุกครั้ง เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะว่าเหมือนเนี้ยบ แต่มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ครูก็ไม่เอาไว้นะคะ เห็นไหมคะตุ่มเดียว แต่การเอาตุ่มออกก็คือสแกรชเอาแค่ตุ่มนี้จริงๆ ออกไปแล้ว เราจะต้องไม่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราซีลปลายทุกครั้งทุกครั้ง เราไปตะบี้ตะบี้อย่างนี้ออก แปลว่าไอ้ที่ซีลปลายเนี่ยมันก็หลุดออกไปด้วยทำให้เล็บลอกง่ายๆ ดังนั้นถ้ามันมีตุ่มฝุ่นอยู่หนึ่งตุ่ม แกะแกะแกะ แค่นี้พอแล้ว นะคะ แกะแล้วก็เช็คงานเราด้วย นั่นคือเนี้ยบแล้ว เมื่อขอบเนี้ยบแล้วเราก็ปล่อย มาดูเล็บนี้บ้างนะคะ เล็บนี้บ้าง ก็ไม่มีอะไรเห็นไหมคะ อันนี้มันก็เป็นหนังแบบอ่อนๆ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ปล่อยได้ แต่ถ้าหากเราเห็นว่ามันเป็นตุ่มฝุ่นฟูขึ้นมา หรือบางทีมันจะเป็นแบบว่าเหมือนงานมันไม่เนี้ยบ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นกัน ตรวจงานเรานะคะ แล้วก็อันนี้พวกเราจะเห็นไหมคะว่าเนี้ยบแล้วโผล่มาติ่งแค่นี้ครูก็ไม่เอานะ ติ่งนี้ครูก็ไม่เอา ใช้วิธีนี้ค่ะ เหมือนกันค่ะ แค่นี้มันก็ออกไปแล้ว แล้วเราจะปล่อยงานให้มันเพี้ยนทำไมนะคะ เมื่อมันแก้ไขได้ง่าย ดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ งานเสริมสวยคืองานละเอียด อันนี้เห็นไหมคะ ขยุบขยิบเกือบปลายทั้งหมดเล็บเลย ทีนี้ครูก็จะปาดผ่านมันอย่างนี้ จริงๆแล้วไม่ได้ไปเป็นติ่งฝุ่นอะไรมากมาย เพียงแต่ว่ามันเป็นปัญหามาจาก base coat ซึ่งมันเกินหนังมา มันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีปลายเล็บอยู่บนปลายนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเล็บยาวๆเนี่ยจะทาสีเจลได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเล็บสั้นอย่างเงี้ยพวกเราก็ต้องใช้เวลากับมันมากที่สุด ส่วนมากถ้าเกิดครูเห็นหนังแบบเนื้อเข้าไปในหนังครูจะยุให้เขาต่อเล็บไปเลยค่ะ มันจะง่ายสำหรับเรา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำเราก็ต้องใช้ความพยายามในความเป็นผู้เชี่ยวชาญของเราจริงๆนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็มีฝุ่นติ่งนิดนึง ติ่งนึง แกะเฉพาะติ่งฝุ่นไม่ต้องไปตะบี้ตะไบทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็มีติ่งหน่อยนึง เป็นไปได้มากๆ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างจะหนังเยอะ แล้วก็ฟูขึ้นมาเต็มเลยอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อมันเรียบร้อยแล้วทุกเล็บนะคะ ดังนั้น อันนี้นะคะ เราก็เก็บเครื่องเข้าไป ตอนนี้เราจะมาทำพาราฟินมือกันนะคะ พอเสร็จแล้วจริงๆแล้ว ถ้าลูกค้าเนี่ย ถ้าเราเขาไม่ได้ request อะไรเพิ่ม ถอดถุงมือออก เห็นไหมคะ สครับตอนนั้นอ่ะกลายเป็น body lotion ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กลายเป็นครีมนวดมือไปแล้ว ถ้ารู้สึกว่าแห้ง เอาน้ำมัน cuticle มาหยอดนะคะ ก็คือน้ำมัน cuticle oil คือตัวนี้ เพราะว่าน้ำมัน cuticle ตัวเนี้ยมันจะมีความมันสูงมากเพราะว่าเวลาเล็บเนี่ย เราใส่เข้าไปนี่คือเครื่อง UV light ความเขาเรียกอะไร แสงของมันคือ 3,200 UV light นะคะ ก็คือมันแรงมากกว่าดวงอาทิตย์กี่เท่า พวกเราลองคิดดูว่าเอามือใส่เข้าไปกับหนังใหม่ๆที่ออกมา มันจะแห้งมากแค่ไหนถ้าเราไม่เอาน้ำมันนี้กลับลงไปนะคะ ทีนี้พออย่างนี้ก็เช่นกันลอกออกไปแล้วก็หยดน้ำมันซะ ถ้าในกรณีลูกค้าไม่ได้มีการ request ซ้ำหรือการทำพาราฟินอะไรเพราะว่าเราคิดเพิ่มนะคะ พาราฟินเราคิดเพิ่ม 5 ปอนด์ แต่ในกรณีลูกค้าคนนี้เนี่ยก็ครูจะโชว์ให้ดูนะคะว่าการทำพาราฟินแว็กซ์เนี่ยเราทำยังไง น้ำมันตัวนี้เห็นไหมคะ ครั้งแรกครูใช้น้ำมันสครับก็ยังอยู่ในนี้ แล้ว cuticle oil ก็อยู่ในนี้ ทีนี้ครูก็จะไปเอาหม้อพาราฟินนะคะอ้าวมาชมความงามของเล็บที่เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวครูมา ทีนี้พออย่างนี้นะคะนักเรียนก็ตั้งหม้อวิธีตั้งก็ต้องดูทิศทางของลูกค้าด้วยเพราะว่ามือลูกค้ายาวมันจะต้องไปตามลักษณะหม้ออย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็แบบนี้ทีนี้ก่อนที่จะปล่อยมือลูกค้าลงที่หม้อ เรามาเตรียมกระดาษของเราก่อนนะคะกระดาษ2แผ่นเตรียมไว้ให้พร้อม ทีนี้เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ให้มือลูกค้าอย่างนี้ต้องดูด้วยนะคะอุณหภูมิพวกเราดูที่สีมันนะคะถ้ามันใสกว่านี้แปลว่ามันร้อนแน่นอนแต่ถ้ามันเป็นสีขุ่นๆเหมือนจะเป็นเทียนๆอย่างเงี้ยอันนี้คืออุณหภูมิปกติเราสามารถสำรวจด้วยสายตาได้นะคะถ้าสมมุติว่ามันอุ่นปกติสังเกตดูแป๊บเดียวขึ้นมามันเป็นเทียนแล้วอย่างนี้นะคะก็คืออุณหภูมินี้คือปกตินะคะโอเค my dear just put your hand like that up โอเค ได้ค่ะ จุ่มไว้ประมาณสัก1 นาทีนะคะให้ความร้อนของพาราฟินเนี่ย มันดันเอาครีมเข้าผิวโอเค put your hand up so อย่างนี้นะคะ แล้วก็ห่อซะเรียบร้อยให้ลูกค้ากำไว้อย่างนี้วางมือลูกค้าลงอันนี้เช่นกันค่ะ one more time แล้วเมื่อตอนที่ลูกค้าจุ่มอยู่ไม่ต้องนาน1 นาทีนะคะประมาณครึ่งด้วยกระดาษอ่ะ ให้ลูกค้าขึ้นมากระดาษเตรียมรองไว้อย่างนี้ที่ปากหม้อห่อกลับคืนมาอย่างนี้นะคะ เอาลงไปเช่นนี้วางมือลูกค้าลง ทีนี้พอวางมือลูกค้าลงเอาเลื่อนไปนิดนึงแล้วให้ลูกค้ามาอยู่ในท่าที่มันใช่เหมาะสมตลบผ้าขึ้นมานะคะเพราะว่าผ้าเนี่ยจะช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ไปเก็บของของเราทุกอย่างเข้าที่เพราะว่าอันเนี้ยใช้เวลา10 นาทีในการที่จะมีอุณหภูมิ heat อยู่อย่างนี้นะคะดังนั้นไม่ต้อง worry ลูกค้าไม่ไปไหนถ้ามือเขาเป็นอย่างนี้เขาอยู่รอเรานะคะเก็บของเลยค่ะโอเคนะคะตอนนี้ก็มาถึง ช็อตสุดท้ายนะคะโอเคเอาผ้าอันนี้ออกมานะคะวางให้สวยๆทุกอย่างต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะคะพวกเราทีนี้อย่างนี้เสร็จสรรพนะคะเอาอันนี้ออกมาแล้วเพื่อนๆก็อย่างนี้เลยค่ะ ยึบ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  แหมเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วไม่มีเศษหลงเหลืออะไรอยู่เลยทีนี้ความร้อนความอุ่นมันยังอยู่นะทีนี้พอความอุ่นยังอยู่นวดกลับไปเบาๆอันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครูไม่ได้ล้อเล่นนะคะนี่มันเป็น part ของการสะกดจิตอีกเรื่องหนึ่งนะตรงนี้แหละทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ ลูกค้าจะจำเราได้ตรงที่เริ่มต้นสวยๆผ่อนคลายผ่อนคลายทำไมครูถึงขัดมือก่อน ลูกค้าเขาจะมีความรู้สึกคุ้นชินกับเรามากยิ่งขึ้นเขาจะเหมือนไว้วางใจเรามากยิ่งขึ้นกับความรู้สึกผ่อนคลายและจบลงด้วยการผ่อนคลายเชื่อไหมว่าถึงแม้เราจะตัดเลือดเขาเล็บสาดเลือดไหลนะแต่เขายังจะกลับมาหาเราเชื่อครูไหมแต่เราต้องจบงานเราต้องเงียบด้วยนะโอเคนะคะเอาพวกเราดูนะคะก็ดึงดึงดึงมือเนี่ยกดไปด้วยเห็นไหมคะกดไปด้วยอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะดึงครูจะดึงคลึงออกมาอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะโอเคพวกเราจะเห็นว่าครูคลึงออกมาอย่างนี้นะแล้วก็ถอดออกมาเหมือนถุงมือเลยนะคะมันก็จะเหลือแค่ความมันอาจจะมีเศษนิดนึงเอาเก็บออกไป ที่เหลือนวดใส่มือให้ลูกค้า And beautiful color look. Oh, <laughs> thank you Emma.
Thank you so much.
Thank you. See you again soon.
Oh.